ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ ช่องลาว55 channel นะคะ ช่วงนี้เพิ่นก็บ่บินออกแล้วนะคะ แต่ก่อนน่ะเพิ่นจะบินออกนะคะท่านผู้ชมค่ะ แอดเล่เลยบ่ได้มาถ่ายลงนะคะ อ้าว คือเป็นจั่งซี้เนาะ บัดทีนี้หมึกซึม หมึกซึมนะคะ เอา เอาปากกาสีเขียนค่ะ รอสักครู่นะคะ เดี๋ยวไปเขียนมาใหม่ก่อนท่านผู้ชม เอาหมึกซึมเขียนแล้วก็ ตัวเลขนะคะ แอดจะเอาแค่ 1 ถึง 0 นะคะ เพื่อเพิ่นเอาขึ้นมาตัวเดียวนี่ หรือว่าตัวเลขที่เพิ่นเอาขึ้นมา เราจะถือว่าเป็นเลขเด่นนะคะ เทพกระดิ่งเงินกระดิ่งทองนะคะ เดี๋ยวแอดจะกระดาษบ่ ตัดกระดาษ คือจั่งเอฟซีเคยบอกนะคะ เพิ่นว่าให้ตัดแล้วก็เอาความตัวเลขลงเนาะ อ่ะ ตัวเลขนะคะ 1 ตัวที่สอง 2 นะคะ 3 อ่ะ เลข 1 ขอคว่ำก่อนเนาะ เพราะว่าเพิ่นตอนลงเพิ่นหงายขึ้นเลย ขอคว่ำนะฮะ หวยลาววันพุธนะคะ ตรงกับวันที่ 14 นะคะ ตัวเลข 4 ลงไปแล้วนะคะ เลข 5 ตัวไหนที่เปิดขึ้นมาก็จะเป็นเลขเด่นนะฮะ ของงวดนี้เนาะ เลข 6 คว่ำแล้วนะคะ เลข 6 นะคะ ก็ลงไปแล้วนะ มุมนะคะ แอดหยุดไปช่วงหนึ่งนะคะ เนื่องจากว่าแอดปล่อยบูชาแล้ว พอตักไปแล้วก็เหมือนเพิ่นโกรธนะคะ แล้วเพิ่นก็บินออกเนาะ เลข 7 เลยไม่ได้ปล่อยแล้วนะคะ เอาเลข 1 นะคะ เลข 1 ตามด้วยเลข 8 คว่ำลงเลยนะ ดีจัง เลข 9 แอดจะไม่ขีดไอ้นั่นนะคะ เพราะว่าเลข 6 ได้ขีดไปแล้วนะคะ เลข 9 ไม่ขีดนะ เลข 9 คว่ำลงไปเลย ตัวสุดท้ายนะคะ เลข 0 อ่ะ ลุ้นกันตัวไหนจะเงียนหงายขึ้นมานะคะ ปิ้นแป้งแงงขึ้นมาตัวใดเฮาก็จะเอาตัวนั้นนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ คลิปอาจจะยาวไปหน่อยเนาะ ตัวเลขเห็นหมดไหม ช่วยกันลุ้นนะคะ ลุ้นเนาะ สดๆ เลย ไม่ใช่สดๆ นะ แอดถ่ายให้เห็นตัวเลขเลยนะคะ ไม่มีตัดต่อนะคะ ถ้าตัวเลขขึ้นมาตัวเดียว หรือว่ายังไง อุ้ย ขึ้นมาแล้วเลข 3 นะคะ เร็วมาก เร็วมากนะคะ อ่ะ เร็วมาก เลข 3 ขึ้นมาแล้วนะคะ เลข 3 ขึ้นมาแล้ว เราจะเอาแค่สองตัวนะคะ เราจะเอาแค่สองตัว อ่ะ ท่านเทพเจ้าขา วันนี้วันดีนะคะ วันที่ 10 วันดีนะคะ วันนี้วันดีนะคะ 3 ขึ้นมาแล้ว 3 มาแล้ว 3 อะไรเจ้าคะ 3 อะไรเจ้าคะ จะได้ซื้อข้าวมาถวายหวยลาวนะคะ วันพรุ่งนี้นะคะ สังเกตว่าเพิ่นไม่บินออกแล้วนะคะ ตอนที่แอดปล่อยเช่าบูชาไปนะคะท่านผู้ชมคะ บินออกแล้วก็แอดไม่ได้ถ่ายนานแล้วใช่ไหม สังเกตว่าแอดไม่ค่อยถ่ายนะคะ เพราะว่าเพิ่นออก เพิ่นถ่ายอย่างนี้ไม่ได้เลย เพิ่นบินออกนะคะท่านผู้ชม แอดเพิ่งมาถ่ายนะคะนี่ แล้วก็เพิ่งเลี้ยง เพิ่งฟื้นกลับคืนมาใหม่นะคะ ตอนนั้นก็เริ่มบินออกหนีจะหมดแล้ว นึกว่าจะไม่มีแล้วนะคะ นึกว่าจะไม่อยู่แล้ว แล้วก็แอดก็เลยนึกขึ้นได้นะคะ แอดก็เลยเอาขันห้าเนาะ ดอกไม้ห้าคู่ เทียนห้าคู่มาบอกกล่าวนะคะ ก็เป็นความเชื่อนะคะท่านผู้ชมค่ะ ก็เริ่มไม่บินออกเนี่ยแล้ว เริ่มไม่บินแล้ว ก็เลยมาถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะคะ เนาะ เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเนาะ อุ้ย เลข 3 แล้วก็เลข 8 นะคะ 8 ขึ้นมาแล้ว 8 ขึ้นมาแล้วนะคะ 8 ขึ้นมาแล้ว เราจะเอากี่ตัวดีคะ เราจะเอากี่ตัว ปู่ขา ปู่ขา เทพเจ้าขา ขอโชคหวยลาววันพรุ่งนี้ด้วยนะเจ้าค่ะ 38 นะคะ 38 ขึ้นมาแล้ว 3 และ 8 ขึ้นมาแล้วนะคะ แต่ว่างวดนี้แอดก็อยากให้ตามเลขเบิ้ลอยู่เหมือนเดิมนะคะ 3388 ก็ได้นะคะ เพราะว่าแอดไม่ได้ทำเลขเบิ้ล อ่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เทพกระดิ่งเงินกระดิ่ง เลข 1 จะขึ้นมาไหม เลข 1 จะขึ้นมาไหม สองรอบแล้วนะคะ นี้เลข 1 นะคะ เลข 1 ด้านแอดเลเปิดขึ้นมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือติดข้าวอยู่นะคะ อันนี้เลข 1 นะคะ เลข 1 เลข 1 จะปิ้นขึ้นมาบ่ จะเหงียนท้องบ่ ท่านผู้ชม ลุ้น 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 เลข 1 นะคะ ตามจริง เลข 1 นะคะ ฝั่งแอดขึ้นมาแล้ว เลข 1 ฝั่งแอดขึ้นมาแล้วนะคะ ไปคาซอกเข่ายุดเกเรอยู่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ภาคลาว ภาคไทย ภาคอีสานลงไปนำเนาะ ท่านผู้ชมค่ะ เลข 1 นะคะ 381 นะคะ 381 อ่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ 1 1 1 อยู่ระหว่างกั้นกลางนะคะท่านผู้ชม แอดอยู่ฝั่งนี้แอดเห็นนะ 38 และก็ 1 นะคะ เพราะว่ามันตั้งนะคะท่านผู้ชมเพื่อนเอามันตั้งขึ้น เราจะทำยังไงดี เลข 1 จริงๆนะคะนี่เห็นไหม เห็นไหม เพื่อนจะเอาขึ้นมาตั้งแต่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมแอดย้ายมาอยู่ตรงนี้เนาะใครที่ดูคลิปนะ จะเอาสี่ตัวไหมฮะเอาสี่ตัวไหม อ่ะเอาแค่นี้แหละ381นะคะ อ่ะถ้าใครไม่ชอบเลข 1ก็เฉพาะ38 83นะคะระวังเบิ้ลด้วยนะคะ33 88 11นะคะ อ่ะ ระวังเบิ้ลด้วยนะคะเพราะว่าสูตรมาเบิ้ลอีกแล้วลุ้นกันนะคะว่าเบิ้ลจะมาไหม เดี๋ยวสูตรแอดเลเนาะเดี๋ยวลงให้วันออกนะคะเพราะว่าจะทำเป็นวิเคราะห์ลงด้วยเลย ของคุณยายก็จะสรุปให้นะคะของคุณยายสูตรคุณยายเข้านะคะ คุณยายเจาะเข้านะคะแล้วก็ตอนวิเคราะห์แอดเลมาเล่านะคุณยายฝันนะคะเห็นคนตายคุณยายฝันดีนะคะตัวเลขเข้านะคะ ถ้าคุณยายฝัน ดีแอดก็มาเล่าแล้วก็สูตรของคุณยายนะเข้าท่านผู้ชมค่ะเป็นความเชื่อเนาะฝันเขาก็เอาไป วิเคราะห์ใส่กันนำนะคะทำสูตรทำตัวเลขลงนะคะฝันดีก็ เมื่อคืนแอดก็ทำไว้นะคะทำสูตรไว้แล้ว ฝันอะไรเนาะจำไม่ได้ฝันเหมือนไปเอาอะไรนี่แหละท่านผู้ชม แอดก็ลืม เหนื่อยนิดนึงนะคะแล้วก็ เลยจำไม่ได้ช่วงนี้แอดก็ไปขายของช่วยหลานนะคะ อ่ะ381นะคะเอาสี่ตัวไหมเอาสี่ตัวไหมอ่ะรอนิดนึงก็ได้นะคะแต่ว่าระวังเลขเบิ้ลจริงๆนะคะอาจจะเบิ้ล11 83 33 81แบบนี้ก็ได้นะคะขอให้มีเลขเบิ้ลท่านผู้ชม อ่ะจริงๆนะคะอ่ะขยายนิดนึงเห็นตัวเลขแล้ว เห็นตัวเลขแล้วอ่ะ ก็ใครเชื่อก็ไปเป็นแนวทางนะคะก็ ไตร่ตรองดูอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ว่าตัวเลขที่ท่านเทพกระดิ่งเงินกระดิ่งทองเอาขึ้นมาแอดชอบทุกตัวเลย แอดชอบทุกตัวเลยนะคะ อ่ะเอาไปเป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชมค่ะขอขอบพระคุณมากค่ะ